แม่แพรวแฮปปี้มาแล้วจ้า มาพ้อพี่น้องกันคือเก่าละค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง อยู่สวนผักเขาคือเก่าละจ้า แม่แพรวก็มีกิจกรรมจะเฮ็ดก็คือได้ในบักถั่ว บักถั่วฝักยาว บักถั่วลายอันสีม่วงๆ หั่นนะ ป้าหนิงลาวให้มา บัดนี้แม่แพรวก็เลยสิมาปลูก บัดนี้แม่แพรวก็สิปลูกใส่หนานนั่น หนานเดียวกันกับผักอีตู่จ้า นี่หนานนี่ ผักอีตู่ ลักษณะการเฮ็ดข้างก็สิเฮ็ดคือจั่งอันบักบวบนี่ล่ะ อยู่ในหนานก็สิเป็นอันบักเขือเครือน้อย อยู่ขอบอันนั้นหนานผักก็สิเป็นบักบวบ แม่แพรวก็สิมาเฮ็ดใส่ ปลูกบักถั่วเนี่ย ใส่หนานบักอันผักอีตู่ ก็สิปลูก แม่แพรวก็ได้ตอกหลักลงสี่หลักแล้ว แล้วก็สิเอาไม้มาใส่เฮ็ดข้าง ใส่หนานเดียวกันกับผักอีตู่ ข้างล่างก็สิเป็นผักอีตู่ ข้างขอบหนานผักนี่ก็สิเป็นบักถั่ว ลักษณะก็สิออกมาเฮ็ดเป็นแบบเนี้ย คือจั่งอันบักบวบนี่จ้ะ เขาก็ปลูกในหนานเดียวกันได้ ปลูกใส่กันได้ ลักษณะสิออกมาเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ นี่แม่แพรวก็ได้ตอกหลักละสี่หลัก ก็สิเอาไม้มาใส่เป็นข้าง นี่ก็เป็นบักถั่ว เนี่ย ถั่วฝักยาว ม่วงว่าซั่น สีม่วง ป้าหนิงลาวเอามาฝาก เบิ่งดูว่ามีจักในจักเม็ด เบิดละ โอ้ ได้อยู่ มันเป็น 20 เม็ดพุ้นหวา แม่แพรวจะเอาน้ำฮ้อนใส่ นี่ แม่แพรวเอาน้ำฮ้อนใส่ เพราะว่าให้มันงอกไวๆ จักครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยเอาไปปลูกจ้า ค้างเฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาสิมาปลูก แม่แพรวนับเบิ่งแล้วมันมีทั้งหมดอัน 30 เม็ด ก็สิปลูกจัก 3 5 15 จักห้าหลุม หลุมละ 5 เม็ด สี่ ห้า 5 เม็ด อ่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้ว กลบ โอเค หลุมที่ 1 ผ่านไป มาหลุมที่ 2 บัดทีนี้ สี่ ห้า ห้าเม็ด ใส่ลงไป โอเค เอา เทลงไป โอเค ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ปลูกอันกับหนานผักอีตู่นี่ล่ะ แต่ว่าหากปลูกขอบๆ แล้วก็ให้มันเลื้อยขึ้นจ้า วันนี้เราก็มาติดตามเบิ่งผลงานว่ามันจักมื้อมันสิขึ้นเนาะ โอเคจ้า นี่ขึ้นแล้ว ขึ้นยาวได้แล้วจ้านี่ 2 อาทิตย์จ้านี่ นี่ 2 อาทิตย์ได้จ้า ขึ้นละ ถั่วฝักยาวสีม่วงดิ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้ากอนี่เด้ เดี๋ยวมันก็เท้าเครือค่ะ มันใหญ่ละ นี่ ขึ้นส่ำนี่ก็ดีใจเด้ค่ะพี่น้อง ขึ้นแล้ว มันยกหญ้าออกก่อน นี่ ปึ๊บ นี่ จักหน่อยก็เท้าเครือค่ะ จักหน่อยก็เลื้อยขึ้น ต้นบักถั่วฝักยาวเฮาก็ใหญ่ละจ้า พู้นน่ะ เท้าเครืออย่างงามเลยค่ะพี่น้อง จักหน่อยก็สิได้กินหน่วยจ้า นี่ สวยมาก นี่ นี่ค่ะ นี่ ว้าว พู้นน่ะ งามขนาดเลย เดี๋ยวก็สิได้กินหน่วยแล้วจ้า ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว จะได้กินหน่วยแล้วจ้า นี่ ถั่วฝักยาวที่ว่าเฮาปลูกไว้เนาะ ถั่วฝักยาวสีม่วง เป็นหน่วยแล้วจ้า เป็นหน่วยแล้ว ยังบ่เต็มปานใดเด้อ นี่ นี่ ถั่วฝักยาวสีม่วงนะคะ เป็นหน่วยแล้ว นี่ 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 เนาะ นี่ นี่หน่วยมัน นี่ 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 หน่วยมันน่ะ นี่ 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 หน่วย พู้น เดี๋ยวไปเบิ่งหน่วยมันอีก เป็นหน่วยละจ้า นี่ อันนั้นก็ค่อย ขอโทษ โอ้ ล้ม นี่ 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 เห็นบ่ค่ะ เป็นหน่วยละจ้า บักถั่วเป็นหน่วยแล้ว เดี๋ยวแม่แพรวจะอันนั้นเก็บบักถั่ว หากก็ได้กินเด้อค่ะ หากก็สิได้กินชุดแรก นี่ เห็นบ่ นี่ นี่ ปึ๊บ นี่ บักถั่ว ถั่วฝักยาวได้กินแล้วจ้า อื้อหือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ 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 นี่อีกสองหน่วย นี่ ได้กินแล้วบักถั่ว ได้กินแล้ว โอ้ย ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย บักถั่ว บักถั่วเป็นหมากเป็นผลแล้ว ว้าว ได้แล้วบักถั่ว ได้แล้ว บักถั่วสดๆ ไป มาแล้วจ้า บักถั่วมาแล้วจ้า ถั่วฝักยาวมาแล้วจ้า บักถั่วสดๆ เลย โอ้ย ดีใจได้บักถั่วมาตำละ ได้กินบักถั่วละ เอาลอง โอเคพอ เราว่ามันไข่พร้อมนี่น่ะ ตำบักถั่ว
ไปสิไปฟักปลาแดกใส่ตัวนี้ บ่ได้สิไปฟัก
กินข้าวเที่ยงเด้อค่ะพี่น้อง
ฟักแบบบ่แห้งบ่
โอ้ ดีใจหลายค่ะพี่น้อง บักถั่วที่ปลูกไว้ได้กินแล้ว ได้กินชุดแรกจ้า เอาละ อันนั้นลุงหนึ่งกับอันทีมงานเรากำลังนั่งกินข้าวเที่ยงอยู่จ้า สำหรับคลิปนี้แม่แพรวขอลาไปก่อนนะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ โอ้ย มื้อแลงนอนหลับฝันดี เพราะว่าดีใจหลาย บักถั่วได้กิน <laughs> ไปก่อนจ้า บ๊ายบายค่ะ